สวัสดีครับพบกับผมอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับ
ครับผมแล้วก็ผมจ๊อบนะครับ Richman Car นะครับ
ก็พวกเราสองคนนี่เป็นเพจเซลล์ออนไลน์นะครับ ซื้อขายรถยุโรปหารถยุโรปมือสองเกรดพรีเมียมนะครับผมที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือ C180 AMG ปี 2013 นะครับคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่จ๊อบได้ขับมาแล้ว
โอ้โหเหยียบกระจายนะครับผมนะเรียกว่าคุ้มราคาคันนี้ขายไปเท่าไหร่นะครับ
คันนี้ขายเพียงแค่ 890,000 บาทเท่านั้นนะครับ
แค่นี้แหละโอ้โหหรูหราเลยนะครับ
อันนี้เราไปเก็บงานมา
เก็บงานมารอบคันเอี่ยมเลยนะครับแล้วก็ดูแลทุกอย่างนะครับก็ขัดเคลือบกันไปนะครับเก็บล้อสี่ล้อนี้เก็บหมดนะครับก็ก่อนส่งงานก็ไม่มีอะไรที่ติแล้วตอนนี้พร้อมแล้ว
ครับก็พวกเรามีตัวตนจริงนะครับมีตัวตนจริงแล้วก็ขายกันจริงจังนะครับผมด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเราเลยทำคลิปแบบนี้ขึ้นมา
ครับผมก็ ไม่ต้องมาก็ได้
ใช่
นะครับผมดูเสร็จปั๊บวิดีโอมาก็ยังได้โอนเงินจองมาแล้วจัดการแล้วก็จะมาเจอทีเดียวเลยตอนรับรถก็ได้เลยนะครับผม
ก็ยินดีนะครับผมอนุชาซื้อขายรถหรูแล้วก็
ครับผมจ๊อบนะครับ Richman Car นะครับ
ครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ